สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่ใน map blox fruits นะครับ ก็จะมาแจกสคริปต์นะ เดี๋ยวจะ ก็พาไปดูเลยนะว่าเป็นสคริปต์ของตัวไหนนะ นี่ สคริปต์ตัวนี้ก็เป็นของ Thunder Z นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ก็จะมา เน้น auto farm ก่อนนะ นี่ครับผมนะ Thunder Z นะครับ อันแรกก็จะเป็น Auto Set Spawn นะ อันที่สองก็จะเป็น Fast Attack อันที่สามก็จะเป็น Very Fast นะ อันนี้ลองเปิดด้วยนะ อันที่ สี่ก็จะเป็น Blink Monster อันที่ห้าก็จะเป็น Remove Effect นะ ถ้าใครโทรศัพท์ไม่แรงก็แนะนำให้เปิดอันที่ห้านะ นี่ อันที่เขียนว่า Remove Effect นะ นี่ก็ Auto Observation Haki อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ พอดีไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ก็ล็อกเลเวลนะ ถ้ามันถึง เลเวลสองพันสามก็ เราเปิดนี่มันก็จะเด้งออกจากเกมให้เราเลยนะ ว่าออกจากเกมเด้งออกจากเกมให้นะ หรือเราสามารถเลือกได้เนี่ยนะเนี่ย นี่มันสามารถเลือกได้นะตัวนี้ นี่นี่ นะครับ บักหรือเปล่าอะไรเนี่ย ว่าแล้วบักจริงด้วย ถ้าเราไปแตะมันก็จะแตะตรงอื่นมันก็จะเป็นนะเนี่ยเห็นไหมอืม ก็เครดิตนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ นี่นะครับ วิธี auto farm นะ ก็ให้เราเลื่อนลงมานะ อืม แล้วก็มันจะเขียนว่า select weapon นะ ก็ นี่ติ๊กไปเลยนะ อาวุธที่เราจะ auto farm นะ แล้วก็ เลื่อนลงมาอีกก็ติ๊กคำว่า auto farm level เลยนะ อืม อันอื่นก็มีนะ ก็ตามนี้เลยนะ อืม ตามนี้เลยนะครับ พวกนี้ก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับว่า auto farm เร็วหรือเปล่านะครับ รวมมอนด้วยนะตัวนี้นะ แล้วก็ฟาร์มเร็ว โอ้โห ทำไมมายืนตรงนี้วะเนี่ย มาแล้ว นี่นะ อืม ก็ฟาร์มไวใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิด auto farm ก่อนทางนั้น แล้วก็ไปจะไปดูอันอื่นด้วยนะ ปิดไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเผลอเผลอเปิดแล้วเนี่ย ปิดอันนี้ด้วยนะครับ ไป ก็ไปดูอันอื่นนะ อันนี้ก็ combat นะ ก็พวกราคาหัวนะ ไม่แนะนำ อันนี้ก็ stat point ก็ พวกอัพ stat อัตโนมัตินะ นี่ แต่แล้วแต่เราจะมาอัพนะ อันนี้ก็ teleport พวก warp ไปเกาะนะ อันนี้ก็ dungeon อันนี้ก็ devil fruit ก็พวกผลปีศาจนะ ไหนผมขอลอง ดึงผลดิ มีไหม โอ้ทำไมปิด ยู ไอ ไม่ได้วะเนี่ย เอาปิด ยู ไอ ไม่ได้ เป็นไร ปิด ยู ไอ ไม่ได้นะ เอาปิดได้ละ แล้วก็ไปดูอันต่อไปเลย อันนี้ก็ shop นะ ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็มิสนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว นะ ก็ตามนี้นะครับ ก็ไปลองใช้กันได้นะครับ ก็ถ้างั้นเจอกันคลิปหน้าครับ